ไม่เลยสิทุก อย่างอ่ะ
Không luôn đi. Mọi thứ.
ไม่ใช่ทุกอย่างค้าง นะ
Không phải mọi thứ mà bất tận cả.
ก็ไม่ สิทุกอย่างนะ ลูก
Không luôn mọi thứ.
จะได้ดับล้างไง
Như thế thì dập tắt rồi.
อย่างนั้นจะมีแต่ตัวเองกับ สรรพสิ่งนะทุกอย่าง
Nếu không thì chỉ có mỗi là bản thân với mọi thứ.
เนี่ยก็ไม่สิ
Hãy không đi.
ก็โปรดสัตว์ไม่ได้กูไม่ไปโปรดด้วยนะต่อไป
Chế độ chúng sinh không được thì ta không đem đi.
ไม่ใช่ทุกอย่างแบบ ค้างทุกอย่างอย่างไม่ใช่นะทุกอย่าง
Không phải mọi thứ là kiểu treo lại mọi thứ, không phải.
คือ อะไรคือ ไม่
Mọi thứ nghĩa là gì? Nghĩa là không.
บอกทุกอย่างปุ๊บนี่ก็ ไม่เลยส
Nó là mọi thứ một cái thôi thì nghĩa là không luôn đi.
ิ พอบอกว่าไม่ปุ๊บนี่ก็ทุกอย่าง
Nó là không một cái thì hãy là mọi thứ luôn đi.
เลยสิ แค่นี้
Mỗi thế.
แต่ว่าเรียนตุ๊บเรียนตุ๊บ
Nhưng mà hãy liên tục.
เขาบอกว่าทุกอย่างก็ไม่ไปเลยสิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลย
那刚刚说到所有，那么就是不和不不都不，
ทุกอย่าง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นี่ก็คือทุกอย่าง
不和不不都不，就是所有，
ทุกอย่างก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
所有就是不和不不都不。
บอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีก ในนี้บางทีมันแค่ทุกอย่างแต่มันไม่ไหม้อะ
有时候你们就光所有，但 是 没有不。
Mọi thứ theo kiểu không không.
ไหม้ก็คือมันทุกอย่างส
不的话就 是
ิไหม้มันทั้ง
Không nghĩa là
所有吧，
ไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ย
不和 不不都不，
không cả không cả
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นี่ก็คือทุกอย่างนั่นเองทุกอย่า
不和不不都不就是
không nghĩa là
ง
所有，
mọi thứ, mọi thứ.
ทุกอย่างก็คือไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ส
所有就是不和不不都不。
ิ
Mọi thứ nghĩa là không cả không cả không không.
ไม่ใช่ว่าแค่ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้แต่มันไม่ทุกอย่างไปด้วยอย่างนี้มันก็
不是光只是不和不不都不，但是你没有所有，
Không phải là nói không cả không cả không không,
อีกละ มันไม่ ช่วยมันไม่
mà không phải là mọi thứ đi cùng.
ตรัสรู้ ช่วยพร้อมกันไง
这样没有共同去 帮 助断 除
Như thế thì nó không giác ngộ.
จะไปอยู่แค่เนื้อหาตรัสรู้แต่มันไม่ได้ตรัสรู้ช่วย
痴。你在这个断除 痴的层 面上，但 是你没有 帮助断 除
Thiếu mỗi là cốt tủy giác ngộ nhưng mà không giác ngộ giúp.
แล้วแค่ทุกอย่างอย่างเงี้ยอ้าวมันก็ไม่ได้ตัดช่วยแต่แค่ทุกอย่าง
痴，或者你光所有，那你光所有的话，你又没有帮助断
ได้แค่จิตสัมผัสกับทุกอย่างได้แค่จิตสัมพันธ์กับทุกอย่างแต่มันไม่ได้ตัด
你只是意识跟所有一起
Nó phải chỉ mỗi là tâm tiếp
ช่วยไง
关联链接，
xúc với mọi thứ,
เพราะทุกอย่างปุ๊บเนี่ยก็ต้อง
但是没有帮 助断 除
mọi thứ một cái thôi
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้
thì hãy không
所 以一 旦
พร้อมไปเลย
cả không cả không không
所 有的话，那么 就是
กับคำว่าทุกอย่าง
đồng thời luôn
不和不不都
มัน
với mọi
不，这就是所有共 同
จะได้ตัดช่วยพร้อมกันทุกอย่าง
thứ thì cắt giúp đồng thời
一起 断除，
ก็แค่นี้
仅 此而已，
mỗi thế thôi.
ปวดต้นปวดต้น นะ
Hãy liên tục,
不 断的，
liên tục.
ไม่เห็นมีอะไรยุ่งยากเลยโปรด
没那么 多 复杂的。
Ta không nhìn thấy cái gì khó khăn.
ยุ่งเพราะขี้เกียจโปรดนี่แหละมันยุ่งยากเพราะขี้เกียจโปรด
Có là lười biếng chế độ.
难，烦恼就是因为懒得对话。
那么许多话，
พอขี้เกียจกอดทีนี้ก็ยุ่งกันในตัวมันเองอ่ะตัวยุ่งอ่ะตัวเองคือตัวยุ่งยุ่งกันในตัวมันเอง
的话，就是把那年
ไม่ให้เต็มที่เลยลูกไม่มันเต็มที่เลย
Tuyệt đối
ไม่ไปเลยที่ทุกอย่างอ่ะไม่มันเต็มที่ไปด้วยกันเลยทุก อย่างทุกอย่าง
tuyệt đối cùng nhau luôn, mọi thứ mọi
นั่นแหละมันจะได้ดับล้างกันไปอย่างนี้เลยลูกจบตัวจบช่วยกันไปอย่างนี้เลย
cái kết thúc với nhau như thế luôn.
มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วก็ไหม้ไปสิทุกอย่าง ไม่ใช่ดูไปเฉยๆไม่ใช่นะ ไหม้เนี่ยมัน แหมมันไม่ใช่ตรงอะไรในอะไรนะ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรในอะไรนะ
Không phải là cái gì không
ไม่มีอะไรเยอะเลย
Không có cái gì nhiều hết.
ทุกอย่างเลยสิ
Hãy mọi thứ
จะได้ไม่มัวแต่มาตันอยู่ในตัว เอง
có thể không còn ám ảnh tắc nghẽn ở chỗ bản thân,
ตันอยู่ในสติตันอยู่ในสมาธิตันอยู่ในฌาน
tắc nghẽn ở tâm niệm, tắc nghẽn trong
ตันอยู่ในตัวรู้ตันอยู่ในอุเบกขา
tắc nghẽn ở trong tất cả,
เนี่ย ตันอยู่ในนิ่งเห็นไหม
tắc nghẽn ở chỗ tĩnh lặng,
ตันอยู่ในเฉยตันทั้ง
tắc nghẽn ở
นั้นแหละลูก
tắc nghẽn hết cả đấy con.
ดังนั้นก็ทุกอย่างเลย
Thế hãy mọi
มันจะได้พร้อมกันไปแบบจบ ช่วยกัน
cùng nhau như thế luôn cho cách
ตัดช่วยจบช่วยตัดตัวตัดช่วยจบตัวจบช่วย
dập tắt, cắt cái cắt, kết thúc cái.
อย่าแค่ไม่ไงลูก
Đừng giới hạn không,
ให้ไปด้วยกันเลยทุก อย่าง
cùng với nhau với mọi thứ.
ไม่เนี่ยก็ไปด้วยกันเลยทุก อย่างมันจะได้
Không này hãy phải đi cùng với
ดับล้างกันไป
dập tắt diệt.
อย่าแค่ไม่
Đừng chỉ mỗi không.
ไม่คือทุกอย่างเลย ลูกทุกอย่างก็คือไม่เลย
Không nghĩa là mọi thứ. Không luôn.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่
Không cả không cả không không.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không.
มัน เต็มที่เต็มที่หน่อย
Hãy tuyệt đối.
อย่าย่อแยะอย่าโย เยอย่ามัวแต่อ้อยเอง
Đừng yếu ớt, đừng ám ảnh
อย่ามัวแต่เนิบหน้า
chấp dính, đừng ám ảnh trì trệ, đừng ám ảnh thoải mái thoải mái,
อย่ามัวแต่สบาย สบายอย่ามัวแต่ ธรรมดาธรรมดา
đừng ám ảnh bình thường bình thường.
ตัณหาซ้อนเท่านั้นไง ลูก
Tham ái chồng vào cả đấy con,
โมหะซ้อนเท่านั้นแหละ
ảo tưởng chồng vào đấy.
ไม่แบบไม่เอาไม่นั่นแหละ ลูก
Không cho cách không lấy, không cả.
ไม่แบบไม่เอาไม่ไม่ แบบทิ้ง
Không cho cách không lấy, không.
ไม่เอง ไม่ แบบ
Không cho cách bỏ chúng.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả, không cả.
ไม่ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không cho cách không lấy, cả lấy, cả không lấy.
ไม่ไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cho cách không cả, không cả.
ไม่ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาลูก
Không cho cách không lấy, cả lấy, cả không lấy.
ไม่ไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cho cách không cả, không cả.
นั่นแหละมันก็ดับล้างมันไปเองว่างล้างมันไป
Dập tắt sẽ tự rửa, trống không sẽ tự
เอง ช่วยกันไปเองตรัสรู้ช่วยกันไปเอง
giác ngộ giúp.
นั่นแหละไม่ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานั่นแหละลูกทุก
Không có cách không lấy, cả lấy cả không lấy, mọi thứ,
อย่าง ทุกอย่างเลยลูกทุกอย่างเลย
mọi thứ luôn, mọi thứ luôn,
ทุกอย่างทุกอย่าง
mọi thứ, mọi thứ.
ไม่ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không có cách không lấy, cả lấy cả không lấy.
นั่นแหละไม่เอาไม่ละ
Đấy là không, không lấy không.
มันจะเหลืออะไรแล้วมันก็ไม่เหลือ
Thế thì còn sót lại cái gì?
อะไรแล้วลูก
Nó không còn sót cái gì đâu.
ไม่เหลือภูมิไม่เหลือภพไม่เหลือ ชาติ ละ
Không dư sót cõi, không dư sót kiếp.
เหลือแต่มหากรุณา อุปโลก
Chỉ còn lại cái đại từ bi giả hợp.
เหลือที่มันไม่เหลือ เหลือที่มันไม่เหลือ
Dư sót mà không dư sót.
มหากรุณาอุปโล ก
Đại từ bi giả hợp.
เดินซ้อนด้วย แล้วเขาก็สรุปได้เอง แต่ถ้ามันจริงจัง ก็จะเลยไปเลย จะออกไซด์ เห็นไหม ถ้ามันจริงจังในการสรุปมันจะไม่สรุปมันจะไป จะออฟไซด์นะ สรุปมันจะไม่ล้างสรุป มันจะกลายเป็นสรุปที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยตบะแล้วก็ไปเลย สรุปมันต้องล้างสรุปเอง
Nó bằng là kết luận
สรุปสลายตัวสรุปเอง ก็ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Không lấy không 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 lấy.
สรุปล้างสรุป
Nó là cái sự kết luận là người kết luận.
อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเข้าซอยตัวเองตัวนิ่งตัวเฉย ให้ตื่นความตื่นความโพล่งตื่นพร้อมโพล่งพร้อมมันจะได้เจิดจ้ามาเหมือนเดิม ถ้าออกไปจากตรงนี้แล้วจะเหมือนแบบนี้ไหม
Nếu mà ra khỏi cái chỗ này thì nó có còn giống như bây giờ không?
ว่าไง
Như nào?
จะเหมือนอยู่ต่อ
Nó vẫn giống như là
หน้าหลวงพ่อหรือเปล่าเนี่ย
ở với Lỗ Kho không?
ถ้าออกจากตรงนี้ไปแล้ว
Ra khỏi cái chỗ này rồi
ลิงจะซ้อนไหม
nó có bị nhập vào không?
ลิงข้างกลางป่าบางชนีจะ ซ้อนหรือเปล่า
Nó có đi vào thành như là khỉ vượn đười ươi chồng vào không?
ว่าไง
Như nào đây?
จิตวิญญาณนกหนูปูปีกมันจะซ้อนไหมจอกแจก จอกแจกจอกแจก
Tâm thức linh hồn ấy,
ติ๊บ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 
chuột, chim chuột ấy nó có chồng vào không?
ไม่ทิ้งไม่เองไม่ทิ้งไม่เองทุก
Không bỏ chính không, không bỏ chính không, mọi thứ.
อย่าง ไม่ทิ้งไม่ เอง
Không bỏ chính không.
ไม่ไม่เอาไม่เอง
Không không lấy chính không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่
Không thì lùi từ không không không.
ไม่ทิ้งไม่เอง
Không bỏ chính không.
ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมทุก อย่าง
Vẫn mọi thứ như cũ, vẫn mọi thứ như cũ.
เหมือน เดิม สว่างสวยนะ
Tỏa
แต่อย่างนี้มันจะสว่างสวยขึ้น ไปอย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปด้วยกัน
Như thế này thì nó tỏa vô tận vô biên cùng.
พอจากไม่เอาตรงไม่เอาเองเหมือน
Khi mà từ không lấy chính cả không lấy giống nhau,
กันพอจาก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่เหมือน
từ không cả không cả không không giống nhau,
กัน ไม่ทิ้งไม่เองเหมือนกัน
không bỏ chính không,
ไม่ไม่เอาไม่เองเหมือน กันเนี่ยมันก็
không không lấy chính không giống nhau.
คลายทิ้งคลายดอกบัว บานทิ้งบาน
Nó sẽ giải tỏa bỏ giải tỏa, bông hoa sen nở bỏ nở,
หมาก ผลกับสังสารวัฏทันทีหมากผล
nó sẽ trở thành đài
ต่อสังสารวัฏทันที
quả tới luân hồi ngay lập tức,
เป็นหมาก เป็นผล ต่อสังสารวัฏทันที
có lợi ích tới luân hồi ngay lập tức,
คลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏไปด้วยกันทันที
giải tỏa giúp, giải thoát giúp luân hồi ngay lập tức.
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
Không lấy thì bỏ chính cái không lấy.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
นั่นแหละมันจึงค่อยบานทิ้ง บาน
Như thế thì nở bỏ nở.
คลายทิ้ง คลาย
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa.
มันก็มีผล ต่อทุกสิ่งอย่างทันท
Như thế thì có quả tới mọi thứ ngay lập tức.
ี คลายช่วยหรือช่วยไป ด้วยกันสังส
Giải tỏa giúp, giải thoát giúp cùng
วัฏภูมิ
cõi luân hồi.
กรรมเวรวิบาก
Mọi nghiệp duyên
มันก็คลายช่วย สลายช่วยไปด้วยกัน
giải tỏa giúp, giải thoát giúp cùng với nhau.
โอเคหรือยัง โอเคหรือยัง
Đã ok chưa?
ถ้าไปจากตรงนี้นะ
Nếu ra khỏi chỗ này
ดีๆนะ ไม่เหมือนกันมันก็ประสานกันหมดแหละอานุภาพแห่งการดับล้างมันก็
khi mà không giống nhau thì anuphat của sự dập tắt rửa nó sẽ là một cùng
เลย เป็น สิ่งเดียวกัน ไปแบบมหาศาลเลยทีนี้
một cách khổng lồ vĩ đại,
ทุกอย่างเหมือนเดิม
vẫn mọi thứ như cũ.
ไปอยู่คนเดียวก็ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยจ
Nếu mà ở một mình không đến cái mức độ
ริง เปล่า จริงไหม ออกจากตรงนี้ไปก็ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย จริงไหม
ra khỏi cái chỗ này cũng không được cái mức độ.
ความเพียรจะขนาดไหนล่ะ
Cái sự
ในมหา กรุณา
kiên trì nó ở mức độ nào trong đại từ bi?
จะขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ ไหมไปด้วยกัน
Chăm chỉ không cả không cả không không ở mức độ.
ขนาดไหนล่ะ กับทุกสิ่งอย่าง จะขยันแค่ไหน
Chăm chỉ ở mức độ nào?
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีก
Không lấy rồi thì không lấy tiếp.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอีก
Không lấy cả lấy cả không lấy tiếp.
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่ เอามันทั้งเอา
Không lấy cả không lấy tiếp.
ทั้งไม่เอาอี ก
Không lấy cả lấy cả không lấy tiếp tục.
ไม่แล้วก็ไม่อีกมันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อีก
Không rồi thì không tiếp. Không cả không cả không không tiếp tục.
เดี๋ยวขยันดับล้างไป
Gọi là chăm chỉ dập tắt vừa đi liên tục.
เรื่ อยๆ ไม่แล้วก็ไม่อ
Không rồi thì không tiếp.
ีกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ อีก
Không cả không cả không không tiếp.
ทุกอย่างลูก
Mọi thứ.
ขยันดับ ล้าง
Chăm chỉ dập tắt vừa đi liên tục.
เรื่ อยๆ ไม่แล้วก็ไม่อีก
Không rồi thì không tiếp.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อี
Không cả không cả không không tiếp.
กทุก อย่างลูก
Mọi thứ luôn.
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีก
Không lấy rồi thì không lấy tiếp.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอีก
Không lấy cả lấy cả không lấy tiếp.
ขยัน คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
Chăm chỉ giải tỏa giúp, giải thoát giúp lẫn nhau.
เกิดเป็นร้อยชาติพันชาติกว่ามันจะ เป็นแบบนี้ได้นะ
100.000 kiếp rồi mới được như thế này được.
กว่าจะรู้จักจบตัวจบเอง
Cho đến khi biết được kết thúc cái kết thúc được,
ได้กว่าจะรู้จัก ยุติตัวยุติเองได้
cho đến khi biết dừng cái dừng được,
กว่าจะรู้จัก ไม่ตัวไม่ เอง ได้
cho đến khi biết được không chính cái không được, cho đến khi biết được không lấy chính cái không lấy được.
กว่าจะรู้จักไม่เอาตัวไม่เอาเอง ได้ เวียนว่ายเวียนเวียนอยู่กี่ภพกี่ชาติ
Đã luân hồi sinh tử biết bao đời bao kiếp.
ดังนั้นก็นำ รหัสไลเหล่า นี้ตรัสรู้
Vì thế hãy đem cái mật mã như thế này, đem đi để giúp đỡ luân hồi mãi mãi,
ช่วย สังสวัฏกัน ตลอดเวลา ตลอด กาลและก็ตลอดไปนะ
đem đi để giúp đỡ luân hồi mãi mãi.
ที่ให้ไปเนี่ยก็ให้ ไปจบช่วยสังสวัฏ
Những gì cho này là cho đi để kết thúc giúp luân hồi,
ที่ให้เอาไปเนี่ยก็ให้ไป ให้กับสังส
cho đi này
วัฏ
là đem đi để cho kết thúc giúp luân hồi,
ที่จบให้เนี่ยก็ให้ไปจบให้กับสังสวัฏ
tức là kết thúc cho này là đem đi để kết thúc cho luân hồi.
ที่คลายช่วยหลุด ช่วยเนี่ยก็ให้
Và giải tỏa giúp này, giải thoát giúp này là để đi giải tỏa giúp, giải thoát giúp luân hồi,
ไปคลายช่วยหลุด ช่วย สังสารวัฏ ไม่ใช่ ให้ไปเอาใส่ตัวเอง
không phải lấy để dùng cho bản thân,
หรือไปแค่ตัวเอง
hay chỉ có mỗi giới hạn ở bản thân,
ให้เอาไปให้
đem đi để cho.
ดังนั้นก็ทุก อย่าง
Vì thế hãy mọi thứ
พร้อมกันไป
đồng thời cùng nhau,
ตลอด
mọi thời,
ทุกครั้งที่ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้
mỗi một lần không cả không cả không không
ก็ พร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุก อย่างตลอด
đồng thời cùng mọi thứ luôn.
แค่สรุปเอาใส่ตัวเอง
Đừng chỉ mỗi giới hạn kết luận dùng cho bản thân,
พร้อม กันไปทุกสิ่งทุกอย่างตลอด ทุกอย่าง
hãy đồng thời cùng mọi thứ,
จบช่วยไปด้วยกัน
kết thúc giúp cùng với nhau,
ตรัสรู้ช่วยไปด้วย กัน
giác ngộ giúp cùng với nhau,
จบตัวจบช่วยไป ด้วยกัน
kết thúc cái kết thúc cùng với nhau.
พอไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ เหมือนกันแล้วทุกสิ่งอย่าง
Đúng không cả không cả không không thì giống nhau luôn mọi thứ.
ความแตกต่าง มันจะเริ่มหายไป
Hết sự khác biệt, cái sự khác biệt nó sẽ mất đi, cái sự chênh lệch nó sẽ bắt đầu mất,
ความ เหลื่อมล้ำทั้ง หลายมันจะเริ่มหายไป มันจะไม่มีความเหลื่อมล้ำ อะไรไม่มี
nó sẽ không có sự chênh lệch,
ความแตกต่าง อะไรทางใจ
không có sự phân biệt,
ไม่เหลื่อมล้ำทางใจไม่ แตก ต่าง
không chênh lệch đường tâm, không phân biệt đường tâm,
ทุกอย่าง จะไม่แตกต่างไปเอง
nó sẽ tự hết sự khác biệt.
ไม่แล้วก็ไม่อี
Không rồi thì không giúp,
กไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ อี
không càng không càng không không giúp.
ก มหากรุณาแห่งการ ตัดช่วยตรัสรู้ช่วย
Đại từ bi của sự giác ngộ giúp
ตลอดสายโลกมหากรุณาแห่ง การ
mọi thời đại từ bi của sự kết thúc.
จบ ช่วย ดับล้างช่วย